สวัสดีนักลงทุนทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปตลาดและหุ้นการบ้านนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน กับผมกิตแอดมินและผู้สอนของเพจลุงรงทวยรวยลงทุนครับสำหรับตลาดนะครับวันศุกร์นี้นะฮะศุกร์นี้ตลาด นะครับเซ็ตบ้านเราไม่ได้ทำการเปิดทำการนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยครับยังเปิดทำการอยู่วันที่ ยี่สิบสามเนี่ยครับวันพฤหัสนะ แต่วันศุกร์วันนี้เนี่ยนะครับก็ปิดกันไปตามระเบียบนะครับนะก็ จากที่เราเห็นล่าสุดนะครับ วันพฤหัสเนี่ยที่ปิดนะครับปิดนะครับ เปิดโดดมานะ เปิดโดดมาแต่เป็นแท่งนะครับ เกือบจะโดจินิดนึงนะครับ ตรงนี้มีแท่งแดงลงมายาวนิดนึงนะ ก็ถือว่าให้แนวโน้มนะครับว่ายังสู้อยู่นะครับ ผมมองว่า Set Index ยังสู้อยู่นะครับ ลองมาดู สรุปนะครับ มูลค่าการซื้อขายตามกลุ่มนักลงทุนกันครับ ตัววันที่ ยี่สิบสาม กันยายนเนี่ยครับ วันพฤหัสเนี่ย เราจะพบได้อย่างหนึ่งครับว่าตัวนะครับฝั่งผู้เล่นที่ ซื้ออย่างมีนัยสำคัญสุดครับ คือนักลงทุนต่างประเทศครับ หรือต่างชาติเนี่ยนะฮะซื้อกันและอีกอย่างคือนะครับตัวโบรกเกอร์ก็ซื้อนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเจอนะครับโบรกเกอร์เนี่ยมีการซื้อสุทธิที่ค่อนข้างเยอะ ผมจะให้แนวโน้มนะครับว่าเขามาเทรดมากกว่านะครับ ไม่ได้มาลงทุนขนาดนั้นนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กองทุนกับรายย่อยบ้านเราก็ขายไปตามระเบียบครับนะ ลองมาดูครับว่าสรุป ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่เดือนนะครับกันยาวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสาม นี้นะครับ พระเอกของบ้านเรานะครับ คือต่างชาติมาตลอดนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมยังให้แนวโน้มนะว่ามีโอกาสขึ้นไปได้ครับ เพราะว่าเขายังสู้อยู่นะครับ Set Index บ้านเราเนี่ยยังสู้อยู่ แต่อย่างไรก็ตามครับ นะ อย่างไรก็ตามผมมองว่าการขึ้นรอบนี้นะครับ จะขึ้นให้ได้สวยผมมองแนวนี้นะครับ เอาผ่านไปให้ได้ก่อนนะครับ เอาผ่านไปให้ได้ก่อนนะ แนวบริเวณนี้นะครับผม อยู่ที่ประมาณนะครับดัชนีประมาณ หนึ่งหกสามสอง ถึง หนึ่งหกสี่สาม ครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ลุ้นครับนะ ผมมองนะว่าลุ้นจะไปแนวต้านถัดไปแถวๆนะครับ ตีกลมๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับนะ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นได้อยู่นะครับสำหรับ Set Index บ้านเรา ต่อมาเราลองมาดู เอ็ม เอ ไอ หน่อยนะครับ นะครับ เอ็ม เอ ไอ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีแนวโน้มขึ้นอยู่นะ มีการ pullback ที่แท่งเทียนเนี้ยนะครับ มีการผันผวนสูงครับ ทั้งแท่งเนี่ย ผันผวนอยู่เท่าไหร่ครับ เรามาดู นะ ผันผวนอยู่ลบ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนะ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่นะครับ ก็เป็นแท่งเขียวยืนกลับขึ้นมาได้นะ แล้ววันล่าสุดเนี่ยครับ วันพฤหัสล่าสุดก็ลบนะครับ อยู่ สามจุดสี่สาม จุด หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ โดยที่ผมเนี่ยยังมองแนวต้านไว้เหมือนเดิมครับ อยู่ที่ประมาณกลมๆนะครับ อยู่ที่ ห้าแปดศูนย์ สำหรับ เอ็ม เอ ไอ บ้านเรานะ ตัวต่อไปที่ผมอยากให้ทุกคนลองมาดูนะครับ จะมาดูเป็นค่าเงินบาทของเราเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเงินสหรัฐนะครับ เออ จุดตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกไว้เลยนะว่า Set Index บ้านเราที่เป็นพระเอกอยู่ถึงตอนนี้ได้เนี่ย ต่างชาตินะครับเข้ามาซื้อเพราะว่าค่าเงินบาทอ่อนค่าลงนะครับ แล้วตัว ยู เอส นะครับแข็งค่าขึ้น Fund Flow จากต่างชาตินะครับ เลยเข้ามาซื้อ ได้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่ามีความได้เปรียบเรื่องค่าเงินนะครับผมนะ เพราะค่าเงินบาทเริ่มอ่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นค่าเงินบาทเริ่มอ่อนตรงนี้เนี่ยผมมองนะว่าถ้าสมมติเบรกไปได้เมื่อไหร่นะ ถ้าสมมติเบรกประมาณ สามสิบสาม ผมตีกลมๆไปเลยนะครับ สามสิบสามจุดห้า ไปได้เมื่อไหร่เนี่ย นะ มีสิทธิ์ระเบิดเถิดเทิงครับ ไปแนวต้านถัดไป สามสิบสี่จุดสองแปด นะ Set Index บ้านเราอาจจะดีดขึ้นได้อีกจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ในรอบนี้เนี่ย เพราะว่าต่างชาติเข้ามาซื้อได้นะครับนะ ในส่วนนี้เนี่ยมีโอกาสได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหุ้นนะครับ การบ้านของเราผมแนะนำนะครับว่าช่วงช่วงนี้ครับ ลองดูเป็นหุ้นในกลุ่มที่เป็นส่งออกนะ จะค่อนข้าง work นะครับ ส่งออกหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนะ ส่งออกได้อยู่นะ ส่งออกได้อยู่ อย่างเช่นอะไรบ้าง ฮาน่า เห็นไหมฮะ ฮาน่ายืนแข็งเลยครับนะ ยืนแข็ง all time high นะ น่าจะ all time high อยู่นะครับ ลองดู สักนิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บ นะครับ ฮาน่า all time high ครับ นะ มีอะไร มีอะไรอีกบ้าง นะฮะ เอ่อ เป็น ที ยู เออ ที ยู นะครับ ที ยู ก็แข็งอยู่นะครับ ตัวที่เป็นส่งออกมีอะไรอีกบ้าง ตัวที่เป็นส่งออก อืม ตัวที่เป็นส่งออก ตัวที่เป็นส่งออกมีอะไรบ้างครับ ที ยู ฮาน่า แล้วตัวอีกตัวหนึ่ง แม่ผมจำจำชื่อไม่ได้ฮะ ตัวอะไร นะครับ อ่ะ ลองดูประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอลองดูกลุ่มเดินเรือสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าจะมาด้วยหรือเปล่า อ่ะ กลุ่มเดินเรือยังไม่ค่อยมานะ กลุ่มเดินเรือยังไม่ค่อยมา อืม อืม งั้นผมให้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ พวก ที ยู ฮาน่า เนี่ย เป็นกลุ่มที่เขาส่งออกนะ จะมี ความได้เปรียบนะครับกับเรื่องนี้อยู่นะ มีความได้เปรียบกับเรื่องค่าเงินบาทอยู่นะครับ ก็ลองฝากเอาไว้ดูกันนะครับ พวกกลุ่มส่งออกนะฮะ จะค่อนข้างแข็งนะฮะ ถ้าเงินบาทอ่อนค่าจนถึงตอนนี้นะ อ่ะ ไปลองดูการบ้านเลยนะครับ ว่าวันนี้การบ้านมีตัวอะไรบ้าง สูตรการบ้านของวันนี้นะครับ ผมได้สแกนนะครับ จากของวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ จากสูตร อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ นะครับ ตัดขึ้น บวกกับ วอลลุ่มเข้าเกิน สอง ล้านหุ้นขึ้นไปนะครับ โดยที่ตัวแรกเราจะมาเริ่มกันที่ บี อี ซี ก่อนนะครับ มีอยู่ สาม ตัวด้วยกัน ได้แก่ บี อี ซี DEMCO แล้วก็ ดิฟ ครับ ซึ่ง ดิฟ เนี่ย น่าจะเคยดูกันไปแล้วนะครับ งั้นหลักๆพระเอกของบ้าน ของการบ้านเรานะครับ วันนี้ก็คือ บี อี ซี กับ DEMCO นะครับ ลองมาดู บี อี ซี กันก่อน สำหรับ บี อี ซี ผมมองนะว่า นะครับ มีโอกาสตรงนี้ครับเป็น สาม โอกาส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเรียบร้อยนะครับ การขึ้นมาตรงนี้อาจจะเป็น A นะครับ อาจจะเป็น A ขึ้น B นะครับ ลองมาดูกันว่า retest ขึ้น B ได้หรือเปล่านะ เออ นะครับ มีโอกาสนะครับว่าการขึ้นรอบนี้มีโอกาสขึ้นเป็นขึ้น B ได้อยู่นะครับ เพื่อสุดท้ายแล้วเตรียมลง C ต่อนะ ผมยัง bias อย่างนี้นะครับว่าอาจจะเตรียมลง C ต่อได้นะครับนะ ลองมาดูกันครับว่าเตรียมลง C ได้หรือเปล่านะ เอ่อ ที่ผมมองว่าเตรียมลง C ได้นะครับ อย่างหนึ่งที่ผมน่าเป็นห่วงนะ ผมให้เกณฑ์น่าเป็นห่วงคือ อาร์ เอส ไอ นะครับ ลองดู อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ตัวเนี้ยขึ้น สาม ทำ high นะครับ ทำ high สูงเลยนะครับ แล้วยังไงครับ ราคาทำ higher high สองจุดนะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ time frame day นะครับ ฟ้อง bearish divergence ต่อเนื่อง ต่อเนื่องเลยนะครับนะ นี่นะครับ ฟ้อง bearish divergence ต่อเนื่องนะครับ ยังไม่เบรกนะ ถ้าจะเอาสวยจริงๆ ผมขออย่างหนึ่งคือเอาเบรกประมาณ สิบสี่ บาทกลมๆ ไปให้ได้ก่อน เบรกและรับอยู่นะ ถึงจะค่อยเข้าซื้อเพื่อหวังในการเป็น impulse wave หรือขาขึ้นไปได้ต่อนะครับสำหรับ บี อี ซี แต่ผมมองว่าตอนนี้เนี่ย การขึ้นมา retest ตรงนี้มีโอกาสเป็นขึ้น B เพื่อจบ C ได้ต่อนะครับนะสำหรับ บี อี ซี ผมให้แผนประมาณนี้ไว้ก่อน ถ้าใครมีของตัวนี้นะครับ อย่าเพิ่งเล่นโดยเด็ดขาดนะครับนะตัวนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มีโอกาสขึ้นมาเพื่อจบรอบนะครับ ผม บี ซี ประมาณนี้ครับ หุ้นตัวนี้ให้สักหนึ่งดาวก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าจะขึ้นได้ต้องรอเบรกนะครับ ถ้าจะขึ้นได้จริงๆต้องรอเบรกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นรอดูอย่างเดียวนะครับ ผมตัวต่อไปครับเป็น DEMCO ครับ DEMCO ครับ DEMCO ล่าสุดการขึ้นมาตรงนี้มี volume สูงอยู่นะครับ มี volume สูง volume ซื้อสูงอยู่นะครับ ผมใช้เครื่องมือ buying selling volume นะครับ ในการดู volume ซื้อ volume ขายนะครับผมสำหรับหุ้นตัว DEMCO ตัวนี้นะครับ สิ่งอย่างหนึ่งที่น่าค่อยน่าสนใจนะ ผมรู้สึกว่าการขึ้นมาในรอบนี้ผมสามารถ assume เป็นขึ้น สาม ลง สี่ ขึ้น ห้า ตรงนี้ได้หรือเปล่านะ เออ เนี่ย สาม นะ สาม ตรงนี้ แล้วเจอตรงนี้อะไรครับนะ bearish divergence กับตรงนี้ครับนะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสครับ A นะ ตรงนี้เป็น A ขึ้น B อยู่นะครับ เรามาวัด retest กันดูนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ มีโอกาสเป็นขึ้น B จบรอบแล้วได้นะครับ ถ้าสุดท้ายไม่เอาเบรกขึ้น all time high ไปได้ต่อ หุ้นตัว DEMCO จะค่อนข้างไม่ค่อยสวยนะครับนะ ถ้าอยากเล่นตัวนี้จริงๆ รอเบรกนะครับ ประมาณ ห้าจุดแปดศูนย์ ไปได้นะครับ ถึงจะสวยสำหรับตัวนี้เพื่อลุ้นเป็น all time high นะ สามารถ break all time high ได้อีก ซึ่งผมมีมุมมองว่าถ้า break all time high ตรงนี้ไปได้ เป้าถัดไปจะอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับนะ ถึงแม้ว่า volume ตัวนี้จะซื้อขึ้นมาสูงนะครับ แต่มีโอกาสได้อยู่นะครับในการขึ้นเพื่อจบรอบนะ เอาเล่นให้ชัวร์ครับ ห้าจุดแปด นะครับผม อ่ะ BEC กับ DEMCO เหมือนกันเลยนะครับ หนึ่งดาวเหมือนกัน ตัวต่อไปนะครับเป็น DIF ครับ นะฮะ หุ้นตัวนี้นะครับ Time Frame Day จะต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่หุ้นนะครับสามัญปกตินะ เป็นแนวแนวกองทุนนะครับผม เอ่อสำหรับหุ้นตัวนี้ครับ การ sideway ออกข้างตรงนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ คือเราต้องอ่าน volume ครับว่ามี volume ซื้อหรือเปล่านะ ซึ่งจากที่ผมลองลองดูมาเนี่ย volume ซื้อนะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ถือว่าไม่ได้เยอะอย่างมีนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นตัวนี้จริงๆ รอเล่นเบรกครับ เบรกชุดกรอบสะสมตรงแถวๆนี้ไปได้นะ ประมาณ สิบสาม บาทเป็นต้นไปนะครับ สามารถ follow buy ซื้อได้อยู่นะครับสำหรับ DIF ตัวนี้ครับ Digital Telecommunication Telecommunication ครับนะอ่ะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองดูแถมให้นะครับ วันนี้หุ้นการบ้านน้อยไปหน่อยนะครับ ลองมาดู ที ยู กันนะครับ ตัวที่ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าค่าเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่องเนี่ย ธุรกิจส่งออกเนี่ยครับ อย่างเช่นอาหารไทยยูเนียนเนี่ยครับ อาจจะนะ อาจจะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้อยู่นะครับ ลองมาดูกันนะ เริ่มจาก time frame นะครับ week ก่อน time frame week นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือการขึ้นมาในรอบนี้ครับนะ การขึ้นมาในรอบนี้ผมขอนะ ผมขอให้ว่าเออ น่าจะเป็น impulse wave ได้แล้วนะครับ เป็นคลื่นขาขึ้นแล้วเรียบร้อยนะ เรามาดู day นะครับ time frame day กัน time frame day ครับ การขึ้นมาตรงนี้กับตรงนี้ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับนะ จะผมอยากจะบอกว่ามันไม่ถือว่าเกิด bearish divergence ที่ที่เป๊ะๆนะ ยังขอ bias นะว่าไม่ได้เกิด divergence เป๊ะๆได้นะครับ แปลว่ามีโอกาสขึ้นไปได้ต่อได้อีกนะ แล้วยิ่งค่าเงินบาทเนี่ยครับนะ ค่อนข้างอ่อนค่าด้วย แล้ว volume การซื้อนะครับนะ แท่งเขียวแท่งเขียวเนี่ยนะฮะ ก็ค่อนข้างมีอยู่ตลอดนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ถ้าอยากเล่นจริงๆนะครับ ผมมีมุมมองว่ารอเบรกไปเลยนะครับนะ อย่าไปเล่นระหว่างทางตรงนี้นะครับ จะค่อนข้างเสียเปรียบนะ รอจุดนะครับในการ confirm ให้สวยๆเนี่ยสัก ยี่สิบสาม บาทนะครับ ถ้าเบรกไปได้ตัวนี้จะสวยทันทีนะครับ โดยที่นะครับเป้าหมายราคาครับ ผมมองไว้นะว่าเป้าหมายราคาตีสั้นๆครับ สามารถ take profit ได้นะครับ ในโซนตรงนี้ครับ ตั้งแต่ราคา ยี่สิบห้าจุดสอง บาท ถึง ยี่สิบแปดจุดหก บาทได้นะครับผม สำหรับนะฮะเป้า take profit ของเรานะครับ สามารถเล่นนะครับ take profit ในกรอบนี้ได้อยู่นะฮะ โดยที่ upside นะครับ รอเล่นเบรกแถวนี้ upside ขึ้นมานะครับ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ แต่ถ้าเล่นนะครับ ถ้าเล่นจุดเบรกตรงนี้ ถ้าจะ cut จุดไหน ผมมอง cut จุดนี้ครับ ยี่สิบสองจุดสี่ นะฮะ จะเป็นจุด cut เพราะฉะนั้น downside นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตีกลมๆนะ เพราะฉะนั้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการเป็น downside และ upside นะครับ ประมาณถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้เลยทีเดียว ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ สำหรับไทยยูเนียนครับผมนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ถ้าให้ผมลองดู ตัวตัวต่อไปเป็น HANA นะครับ HANA ขึ้นมาทำ all time high ตรงนี้เลยนะครับ หรือเปล่าเอ่ยอ่าขึ้นมาทำ all time high นะครับ ขึ้นมาทำ all time high รอบนี้ได้เนี่ย มองสถานะขึ้นเป็นยังไงนะครับ อ้อ การขึ้นมาในรอบนี้ผมขออ่านนะ ว่าอาจจะเป็นการขึ้นนะครับ การขึ้นขึ้นมานะครับ ขึ้น อะไรฮะ หนึ่ง ลง สอง ครับ และตรงนี้นะครับ ขึ้นไป สาม อยู่นะ มีโอกาสขึ้นไป สาม ครับ ซึ่งรอนะครับว่า เอ็กซ์ เท็น จะขึ้นได้ถึงขนาดไหนนะ เพราะฉะนั้นลองมาวัดนะครับ ดูว่าขึ้น สาม น่าจะจบได้ที่ประมาณตรงไหนนะครับ ขึ้น สาม ผมมองนะครับว่าเป้าสั้นๆอาจจะไปถึงได้นะครับ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าใครมีของ HANA อยู่นะครับ เตรียมลินออกนะครับ ลินขาย Take Profit ได้แถวแถวบริเวณนี้ได้นะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นแนวที่มีนัยสำคัญที่อาจจะนะครับเจอเจอจุดตรงนี้จะเป็นแนวต้านย่อยๆให้กับเราได้นะครับ ถ้าสนใจจริงๆนะฮะ รอเล่นนะครับนะสำหรับใครไม่มีของรอเล่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ถ้าเบรกขึ้นไปได้มี upside ขึ้นไปอีกทีนะครับ เป้าที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับผม เพราะฉะนั้นหุ้นการบ้านในวันนี้เนี่ย ตัว บี อี ซี ผมให้นะครับ หนึ่ง ดาว DEMCO ให้ หนึ่ง ดาวนะครับ ตัวนี้ผมขอไม่ให้เลยนะ แล้วตัวต่อไป ที ยู ผมให้นะครับ ประมาณสัก เอ่อ นะครับ สาม ดาวนะ สาม ดาว HANA ผมให้สัก สี่ ดาวก่อน อ้อ HANA HANA downside น่าจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นขอตรงนี้นะครับ ที ยู สี่ ดาวและ HANA สาม ดาวนะครับ ผมการบ้านนะครับ หุ้นการบ้านผมขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะนะครับสำหรับการสรุปตลาดและหุ้นการบ้านของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับหุ้นตลาดนะครับ ในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ ตลาดหุ้นไทยบ้านเราผมนะคะยังให้มุมมองว่ามี upside ได้อยู่นะครับ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปถึงเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวนะครับ ว่าต่อต่อไปเนี่ยจะ ไปต่อได้หรือเปล่านะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม